สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองย้อนยุคแต่งชุดแฟชั่นไทย 100 ปีกัน
มาดาม
เอาไป
เดี๋ยว
ฮะ เอิบเอิบเอิบสวัสดีทุกคน
พร้อมป่ะ
ชิลเวอร์
ถ่ายไหม
ชิลจัด อ่ะเราขอตั้งกล้องก่อนนะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปกันนะคะ เราขอเล่าคอนเซปต์คร่าวๆที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยอยากทำคลิปนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งเหตุผลมันมาจากแค่สกูตเตอร์หนึ่งคันค่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าแล้วสกูตเตอร์ข้างหลังมันเกี่ยวอะไรกัน เดี๋ยวเราจะขอเล่าประวัติสกูตเตอร์คันนี้ให้ฟังกันก่อนค่ะ สกูตเตอร์ข้างหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อว่า Lambretta ต้องย้อนกลับไปในปี 1933 ค่ะ มิสเตอร์เฟอร์นันโดนะคะ ที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ย ก่อนที่เขาจะก่อตั้งสกูตเตอร์ Lambretta นะคะ เขาได้ทำโรงงานเหล็กมาก่อนค่ะ ที่กรุงมิลานประเทศอิตาลีนะคะทุกคน แต่แล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ โรงงานเขาเนี่ยก็เกิดระเบิดขึ้นค่ะ แต่ในช่วงขณะเดียวกันมิสเตอร์เฟอร์นันโดนะคะเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสกูตเตอร์ที่เขาใช้ลาดตระเวนในช่วงนั้นนะคะ ซึ่งสกูตเตอร์ที่เขาได้แรงบันดาลใจมานะคะ มีชื่อว่า Crunchman ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาจะตั้งโรงงานทำสกูตเตอร์แบบนี้บ้าง เขาก็เลยสร้างโรงงานใกล้ๆกับโรงงานเดิมที่กรุงมิลานนะคะทุกคน โดยเขาตั้งชื่อว่า Lambretta นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นในปี 1947 นะคะ เขาก็ได้ผลิตสกูตเตอร์รุ่นแรกมานะคะ ที่มีชื่อว่า Lambretta MA 125 นะคะทุกคน แล้วพอเขาได้ทำไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้เจ้า Lambretta สกูตเตอร์แบบเนี้ยก็ได้รับความนิยมมากๆหลากหลายแล้วโด่งดังเป็นที่รู้จักมากเลยนะคะ จนมาในปัจจุบันค่ะ เขาก็ได้ออกสกูตเตอร์รุ่นใหม่มานะคะ ที่มีชื่อว่า Lambretta V200 Special ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ข้างหลังนี้นะคะ โดยเขามีคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า Wonderful Retro ค่ะทุกคน ที่ยังคงความแบบมี DNA มีความตำนาน มีความเป็น Lambretta ที่ทุกคนชื่นชอบ มีความคลาสสิกอยู่นะคะ ซึ่งสกูตเตอร์คันนี้นะคะ สร้างมาจากโครงเหล็กนะคะ แล้วก็ยังใช้เครื่องยนต์แบบหัวฉีดด้วยค่ะทุกคน พอทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ใช่ไหมคงงงว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกัน เพราะว่าสกูตเตอร์ Lambretta เนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีความคลาสสิก มีการที่มันเข้าได้กับทุกยุค แล้วก็เลยจะลองดูว่า ถ้าเราแต่งตัวแฟชั่น 100 ปีกับสกูตเตอร์คันนี้มันจะสามารถเข้าด้วยกันทุกยุคหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายกันในปีแรกกันค่ะ ในปี 1920
ในยุคนี้นะคะ การแต่งตัวที่เราแต่งอยู่เนี่ยจะเรียกว่าแกสบี้ค่ะทุกคน มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวของไทยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้นำการแต่งกายแบบชาวตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับแบบไทยเดิมนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะแต่งแบบนี้นะคะ อันเนี้ยที่เราแต่งมาเนี่ยเราแต่งตามแบบกลุ่มคนชนชั้นสูง หรือว่าเชื้อพระวงศ์ในยุคนั้นนะคะ แล้วการแต่งตัวแบบนี้มันถือว่าแบบเขาแต่งไปเพื่อถ่ายรูปนะคะทุกคนเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยการที่ถ่ายรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกในยุคนั้นมากเลยค่ะการถ่ายรูปในแต่ละครั้งนะคะมีความสำคัญมากก็เลยจัดเต็มทั้งหน้าทั้งผมทั้งชุดแต่งกายแล้วก็เครื่องประดับกันเลยนะคะในยุคนั้นส่วนที่ยุคนั้นนิยมกันมากๆเลยนะคะก็จะเป็นที่คาดผมที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ไป ยุคต่อไปกัน
นี่ไม่ใช่คุณนายไพลินแล้วเนี่ย
Madam? Yeah? Hello?
อะไรวะ
เอ๊ะระวังลิปเปื้อน
โอ๊ยกินยังไงให้ปากเลอะเนี่ย
ต้องให้ลำบงลำบาก
เออแต่งตั้งนาน
กินก็ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเลย
ในยุคนี้นะคะคือยุคสงครามโลกครั้งที่2นะคะทุกคนแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะคะของการแต่งตัวของประเทศไทยค่ะเพราะว่าในยุคนี้นะคะคนทั่วไปนะคะเริ่มที่จะเลิกใส่โจงกระเบนแล้วนะคะแล้วก็หันมาใส่กระโปรงแทนค่ะแล้วก็สวมเสื้อแทนนะคะทุกคนแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคนั้นนะคะนิยมกันมากๆเลยนะคะก็คือการใส่หมวกนั่นเองค่ะ คนยุคนี้นะคะก็จะใส่หมวกเป็นเรื่องทั่วไปนะคะมีทั้งหมวกธรรมดาแล้วก็หมวกไปในงานโอกาสพิเศษก็มีค่ะส่วนทรงผมที่นิยมของผู้หญิงนะคะก็จะเป็นการดัดค่ะ
หุ่นแล้วตอนเนี้ย
I want nobody nobody but you ใช่ไหมอันนี้ใช่ปะ
ซึ่งการแต่งตัวที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า mod look ค่ะ ก็คือจะเป็นการแต่งตัวที่มีสีสันฉูดฉาดในยุคนี้นะคะ คนก็จะนิยมในการใส่ถุงน่องในสีสันที่สดใสมากขึ้นค่ะ ส่วนเสื้อผ้าที่นิยมนะคะ ก็จะเป็นกระโปรงมินิสเกิร์ตนะคะ ก็คือกระโปรงสั้นที่มีความยาวเหนือเข่านั่นเองค่ะ ในยุคนี้นะคะ คนนิยมที่จะทำผมขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ทำผมให้ดูพองๆโตๆใหญ่ ๆ นะคะ
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัว ฉันต้องกลัวหรือเปล่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
มา พร้อมป่ะ
มาค่ะทุกคนในยุค 1990 นะคะ
ก็จะเป็นปีที่ใกล้เคียงกับอายุเราที่สุดนะคะ
ซึ่งในยุคนี้นะคะ
ค่ะเราเลือกที่จะแต่งตัวตามพี่ทาทายังค่ะ
เพราะว่าในยุคนี้นะคะ วงการบันเทิงหรือว่าวงการเพลงนะคะ ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ
พอวงการบันเทิงเนี่ยมีความโด่งดังมากขึ้นนะคะ แฟชั่นเนี่ยนะคะก็เติบโตด้วยเช่นกันค่ะทุกคน โดยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแนวแบบว่าแก่นๆเฟี้ยวๆนะคะ ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ ใส่กางเกงยีนนะคะ มีความเท่ๆแมนๆอยู่ค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราจะดึงความเป็นพี่ทาทายังนะคะ เข้ามาในตัวเราในยุคนี้ค่ะทุกคน
เวลาแต่งหน้านี่ต้องทำหน้าบูดงี้ป่ะ
เขาเรียกว่าใช้สมาธิอยู่
อ๋อ
มันต้องหน้านิ่ง
ตะกี้ว่าไงนะ
ๆ ไม่เมื่อกี้เหมือนแบบเพื่อนบอกว่าจริงๆอ่ะไอ้มอไซค์ที่เราเอามา คือถ้ายุคเก่าๆมันขายได้แบบเป็นแสนเป็นล้านใช่ป่ะ
อืม เฮ้ยเป็นล้านเลยเหรอ
เรา ก็เลยไม่เชื่อไง ก็เลย search หาดูแล้วมันเขียนว่าแลมเบรตต้าสีขาวแดงเปิดประมูลในราคา 80,000 บาท แต่สามารถจำหน่ายได้ในราคา 910,000 บาท
900,000เฮ้ยมันทำไมมันขึ้นเยอะจังวะ
900,000 900,000อ่ะ อีกรุ่นหนึ่งก็คือเปิดประมูลในราคา 50,000 บาท แต่ว่าสามารถจำหน่ายได้ราคา 800,000 บาท คือเหมือนแบบอารมณ์แบบยิ่งเก่ามันยิ่งแพงอ่ะ ยิ่งสภาพดีๆมันยิ่งแบบหายากอะไรเงี้ย
อืม ปีเก่าๆใช่ป่ะของวินเทจไง
เออมันเหมือนอารมณ์แบบรถสะสมอะไรเงี้ย
อืมมีคุณค่า
เออมีคุณค่า เชี่ย800,000 อารมณ์แบบซื้อเก็บไว้แล้วก็แบบเก็งกำไรอะไรเงี้ย เอาอะไร แกเขาอะไร
เออต่อเลยเอาหนึ่งสองไป
ฮะ
ในยุค 2000 นะคะ ก็จะมีความสดใส มีความน่ารักตะมุตะมิคิคุ โดยจุดเด่นนะคะ ก็คือการแต่งหน้าที่ใช้ลิปกลอสค่ะทุกคน ลิปก็จะมีความฉ่ำวาวมันๆนะคะทุกคน แล้วก็ทรงผมเนี่ยจะมีความซอย แล้วก็ผมฟูๆแบบว่ามัดจุกอะไรกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ มันเป็นกระแสของ K-pop นะคะที่เข้ามานะคะทำให้แบบว่าการแต่งตัวเนี่ยมีความแบบโดดเด่นฉูดฉาดมากขึ้น แล้วก็แต่งตัวได้สนุกมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน
อ่ะเสร็จแล้วบอกนะทุกคน
เรียบร้อยเจ้า
เรียบร้อย ทุกคน มา ชิลเวอร์ ไอ้นี่ก็ชิล
ถ่ายไหม
<laughs> ชิลจัดอ่ะเราขอตั้งกล้องก่อนนะ โอเค เอิบเอิบเอิบสวัสดีทุกคนกลับมายุคปัจจุบันสักทีหนึ่ง ตั้น กล้องมันลงอ่ะกล้องมันเงยขึ้นอ่ะมันตั้งไงวะ
เออล็อกก่อนล็อกก่อน อ่ะ
โอเค ถ่ายไงกับรถดีวะเป็นตัวเองเหรอ
อืม
แค่นี้ได้ไหม
อะไรนะ อะไรเงี้ยเอออ่ะ
Lover, don't you want to get down?
Yeah.
Down, down, down.
Yeah.
Lover, don't you want to get down? Down, down, down.
มาค่ะทุกคนก็ในปีปัจจุบันนะคะ ก็เรียกว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าการแต่งตัวสมัยนี้เป็นยังไงเนาะแต่ว่าที่เราแต่งตัวมาเนี่ยก็จะเอารูปแบบที่เราชอบแต่งละกันเนาะก็จะเป็นเสื้อผ้าเรียบๆใส่ยีนขายาวทะมัดทะแมงนะคะ ก็อันนี้ก็แต่งตัวตามสไตล์ตัวเองเลยละกันค่ะ เรียกว่า Pigkaploy สไตล์นะคะทุกคน <laughs> เกี่ยวไหมวะ
Down, lover, don't you want to get down? Down, down, down.
จะหยอดหยอดไปไหน
เอาหมดแล้วไงได้อยู่ไหม ค่ะทุกคนก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของเราใน100 ปีถ้าเราอยู่ในแต่ละยุคพูดเลยว่าถ้าเราอยู่ในแต่ละยุคจะเป็นยังไงนะก็ประมาณนี้และนี่ก็คือรูปทั้งหมดที่เราถ่ายมาวันนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็สนุกมากเลยนะเรารู้สึกว่าได้แต่งแบบหลายอย่างหลายลุคหลายแนวมากเลยก็มียุคที่เราเกิดทันแล้วก็เกิดไม่ทัน จริงๆก็ทันอยู่แค่ยุคเดียวก็คือปี 2000 เนี่ยว่ะก็เหมือนได้ย้อนยุคอะไรดีๆก็สนุกดีนะคะทุกคนก็หวังว่าคนที่ดูอยู่ก็จะสนุกตามแล้วกันนะอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็หาอะไรทำอย่างนี้แหละค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด Subscribe กันด้วยนะแล้วก็ฝากมอไซค์แลมเบรต้าไว้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ